เพื่อนๆ เคยคิดกันไหมครับว่าก่อนจะมีตู้ ATM หรือแอปธนาคารบนมือถือ คนไทยเก็บเงินกันยังไง คำตอบคือมากกว่า 100 ปีก่อน ประเทศไทยได้มีธนาคารแห่งแรกที่ได้เปลี่ยนการใช้เงินของคนในชาติไปตลอดกาล เพราะปี 2440 รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้ตั้งแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนี่แหละครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้คนไทยต้องฝากเงินกับพ่อค้าต่างชาติ หรือเก็บไว้เอง ซึ่งมันทั้งเสี่ยงและไม่ปลอดภัยครับ การมีธนาคารไทยแห่งแรก จึงเป็นเหมือนจุดพลิกผันทางเศรษฐกิจของบ้านเราเลยทีเดียว ในปี 2449 ธนาคารเปิดสาขาแรกที่ตลาดน้อยกรุงเทพ ผู้คนตื่นเต้นแห่ไปฝากเงินถอนเงิน เพราะไม่ต้องกลัวความเสี่ยงอีกแล้ว นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการใช้ธนาคารแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่รับฝากเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้คนไทยเริ่มรู้จักการกู้ยืม การคิดดอกเบี้ย และการบริหารเงินแบบสากล เพื่อให้เศรษฐกิจไทยมีการเติบโตมากขึ้น จากก้าวแรกในโรงเล็กๆ กว่า 100 ปีก่อน วันนี้ไทยพาณิชย์ยังคงยืนหยัดในฐานะธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นต้นแบบที่ทำให้เรามีระบบการเงินทันสมัย จนขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันครับ